ดวงงูทองคำระวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ คลิปนี้เรามาเจาะย้ำดวงชะตา ของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ แต่ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับสายลายมือกากบาทก่อน เส้นวิ่งมาบรรจบบ่งบอกถึงเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวลึกลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเห็นผีซิกเซนส์ เรื่องราวต่างๆ เห็นเทวดานางฟ้า บรรจบขึ้นมาด้วยความฝันนะครับ มโนขึ้นมาด้วยภาพจินตนาการถึงอดีตชาติ สิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์บอกกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นขอให้สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจอยู่ให้เป็นนะครับ โลกนี้มันอยู่ยาก ถ้าท่านยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคล เกี่ยวกับสายลายมือกากบาท ลองไปเปิดฟังดูนะครับ นะครับ ทางช่องเราทำไว้แล้วนานมากแล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าท่านรู้แล้ว มีวิธีป้องกันแล้ว ปกปักคุ้มครองรักษาและคอยปิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนะครับ ลองฟังย้อนคลิปเก่าๆ ท่านจะได้ทราบว่าปิดยังไง หลบยังไงนะครับ ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่เห็นนะครับ อยู่ไปตามมีตามเกิด แล้วจะมาร้องไห้กระจองงองแงบอกว่าข้าพเจ้าไม่รวย ข้าพเจ้าไม่เฮง ข้าพเจ้าดวงไม่เปิด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างสายลายมือกากบาทเราพูดกันไปหมดแล้ว เราบอกกล่าวเล่าสืบกันไปหมดแล้ว ว่าโชคชะตาของเราต้องอยู่แบบไหน อยู่แบบไหน อยู่ระวังแบบไหน ถ้าจะถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้าน ถูกแล้วไม่ได้ใช้เงินนะ นะผมอยู่แล้วต้องปิดวาจาให้เงียบนะผมห้ามบอกใครนะผมทุกสิ่งทุกอย่างมันตามติดงูทองคำเกิดขึ้น ก็คือความอาฆาตแค้นพยาบาท เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยท่านต้องอยู่ให้เป็น ในเมื่อเรื่องราวชะตาชีวิตของท่านเป็นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ท่านต้องรู้เลยว่าข้าพเจ้ามีอาถรรพ์นะ ข้าพเจ้าตกตำแหน่งมีเรื่องนะ ถ้าเป็นกากบาทสเปะสปะบนฝ่ามือเต็มไปหมดเลย ก็ตีความทันทีครับนะครับ ถ้าให้หมอซันดูหมอซันก็บอกว่าเนี่ยอุบัติเหตุเจ็ดครั้งเจ็ดหน รอดตายรถสิบล้อมาแล้ว รอดกับระเบิดมาแล้ว อยู่ชายแดนนะเนี่ยนะผม รอดผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆมาแล้วนะผมนะครับ รอดมาได้ เดินได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ถ้าเดินได้ยกนิ้วให้เลย โอ้โห นี่สุดยอดที่การแห่งการใช้ชีวิตให้คุ้มค่า คุณรอดมาได้ยังไง โอ้โห รอดมาได้ อยากจะถ่ายรูปลายมือเอาไว้ หลายท่านนะครับผม เพราะนั้นในโชคชะตาดวงงูทองคำมันมีจริงนะครับ ใครจะพูดว่างูดูดวงให้งูนะครับผม ไม่ใช่ดูให้งูครับ งูมันตามครับ นะครับผมเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่มองไม่เห็นมันน่ากลัวมาก นะครับผมแล้วมันเป็นยังไงอ่ะงูอ่ะงูมันคือใคร มันเป็นใครเหรอนะครับผมมันคือเพศตรงข้ามครับ มันคือเทวดาที่แปลงกายลงมาเป็นงู เทวดาเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าผู้มีฤทธิ์เดช ถ้าไม่มีฤทธิ์แปลงกายไม่ได้เป็นเทวดาธรรมดา นะครับแต่ว่าถ้าแปลงกายได้นี่แหละ นะครับบ่งบอกถึงชะตาชีวิตเส้นกากบาทของท่านไง นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าสายเลยมือกากบาทผมไม่มีบุญ ท่านแน่ใจเหรอ ท่านแน่ใจนะท่านพูดเองนะ ไม่มีบุญน่ะ ทำไมครับท่านแช่งตัวเองไงครับ นะเพราะว่าสายลายมือกากบาทเราบอกแล้วไงวาจาสิทธิ์แช่งใครมันจะเกิดผล อย่าแช่งลูกหลานตัวเองอย่าแช่งพ่อแม่ตัวเองอย่าแช่งบริวารของท่านแช่งได้อย่างเดียว รวยรวยรวย ขอให้รวยขอให้ลูกรวยขอให้นั่นรวยขอให้ครูบาอาจารย์รวยรวยรวยแช่งไปทั่วเลยแช่งให้รวย นะเพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตางูทองคำเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับผมมันก็แปลว่า ทั้งมีพิษทั้งกัดเจ็บ นะครับผมทั้งมีอำนาจ ทั้งมีเงินทั้งมีทองทั้งมีวาสนาอ้าว อย่างนี้มันดวงเศรษฐีนี่หว่า เฮ้ย นี่มันดวงอภิมหาเศรษฐี อย่างนี้ต้องทำยังไงนะผมแบมือมาหมอดูตกใจเลยโอ้โหนี่มันดวงเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีกับท่าน นะผมแต่ให้ทำยังไงให้หมอดูทำไงครับ นะแน่นอนหมอดูก็ต้องแนะนำเครื่องรางของขลังอยู่แล้ว เขาบอกว่าอะไรที่จะช่วยท่านได้อะไรที่จะช่วยผมได้ก็ต้องเป็นวัตถุเครื่องรางต่างๆที่ครูบาอาจารย์มอบให้ นะครับแต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันแล้วแต่แต่ว่าตามสไตล์หมอดูนะครับเพราะหมอดูเรียนรู้มาทางด้านเรื่องพวกนี้ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวของขลังเครื่องรางนะครับฤกษ์งามยามดีท่านต้องเข้าใจหมอดูนะ นะผมถ้าท่านไม่ท่านมาดูดวงแล้วท่านไม่เข้าใจหมอดูท่านก็ดูไม่ได้นะเพราะว่าหมอดูจะเชื่อเรื่องอะไรครับ ฤกษ์งามยามดีนะผมสัญญาณสัญลักษณ์นับรูปลักษณ์สัตว์สิ่งของพญานาคพญาครุฑคนทันพระนาคาสันติเกยังทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้โลกแห่งจิตวิญญาณ ถ้าท่านคุยกับหมอดูแล้วหมอดูไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นั่นไม่ใช่หมอดู นะผมมันเอาอะไรที่ไหนมาดูล่ะในเมื่อมันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นหมอดูเขาจะเชื่อเรื่องพวกนี้มากมันต้องเจอมาก่อนแล้วไงมันถึงมาดูดวงได้ไง นะผมนะผมมันต้องเจองูมาแล้ว มันต้องเจอพญานาคมาแล้วนะมันต้องเจอเทวดามาแล้วมันต้องเจอพรหมมาแล้วนะมันเจอแล้วแต่ระดับชั้นของหมอดู เพราะฉะนั้นหมอดูนะครับก็เป็นผู้ทรงศีลเหมือนกันนะ นะถ้าไม่มีศีลธรรมท่านอย่าดู นะครับอย่าเลือกทำอย่าเลือกดูกับหมอที่ไม่มีศีลธรรม นะครับดูยังไงท่านสังเกตเอาเอง นะครับจะมาปุ๊บโกงเงินท่านตั้งแต่แรกแล้วหลอกท่านตั้งแต่แรกอันนั้นดูไม่ได้ นะครับผมนะครับผม ไม่มีศีลธรรม ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีคาถาเวทมนต์นะ ไม่มีศีลธรรมไม่ได้แปลว่าเขาจะไปเป็นจอมขมังเวทเป็นของปลอมหลอกลวงนะ นะเพราะว่าคาถาเวทมนต์มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับหมอดูการภาวนาตนให้เป็นหมอดูปุ๊บเป็นทันทีครับผมมีมีฤทธิ์มีเดชทันที นะผมเพราะฉะนั้นมีครูบาอาจารย์ครอบลงมาทันทีเพราะฉะนั้นจะพูดจาพูดอะไรนะหมอดูบางทีไม่ได้พูดเอง มันออกมา มันเป็นอะไรบางอย่างเปรียบเสมือนดวงงูทองคำไงครับหมอซันกำลังเปรียบให้ท่านฟัง บางคนไม่เข้าใจอะไรงูทองคำ นะผมมันฉกกัดเจ็บแรง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวมันเผลอพูดออกไปเนี่ย มันพังพินาศนะ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับใครเยอะที่สุดก็คือหมอดู นะผมแต่ว่าลองลงมาเราไม่พูดถึงหมอดูแล้วกันเราพูดถึงอะไรครับสายลายมือกบาทท่านคือจอมขมังเวท เฮ้ย ท่านเนี่ยคือจอมขมังเวท ฮะ นะครับผม นะหมอซันทำเสียงนี้ไม่ได้ให้อะไรนะแต่ว่าให้ท่านรู้ ว่าท่านน่ะคือจอมขมังเวทเส้นมันวิ่งมามันจบ สวดคาถาเกิดผล นะผมท่านเคยเจอไหม นะครับคนที่สวดคาถานะครับครูบาอาจารย์ให้คาถามานะครับตำราสวดมนต์ตำราต่างๆสวดแล้วไม่เห็นมีอะไรดีเลยผมสวดแล้วไม่เห็นรวยเลยผมสวดแล้วไม่มีนู่นไอ้นี่ปากดี นะครับสวดแล้วไม่มีอะไรเลยเหรอครับผมแต่ว่าสำหรับสายลายมือกาบาทมันต้องมีตาสัญลักษณ์ไง นะครับผมอย่างบางคนก็เรียกว่ามีตาที่สามนะครับบางคนเรียกมีตาเป่าบุญจิ้น นะฟังดูอาจจะแปลกนะ ตาเป่าบุญจิ้นเป็นยังไงมันจะมีวงพระจันทร์ขึ้นอยู่ตรงหน้าผากไม่ว่าท่านอยู่ดีๆท่านจะเดินหกกระล้มหัวกระแทกฟาดโต๊ะเป็นแผลเป็น บนสัญลักษณ์บนหน้าผากของท่าน อันนี้ก็เรียกว่าตาเป่าบุญจิ้นเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเลยครับผมจะเรียกว่าหมอดูตั้งขึ้นมาเองก็ได้ มันก็ใช่ครับแต่ว่าสำหรับสัญญาณสัญลักษณ์นี้เขาเรียกพระจันทร์ พระจันทร์เกิดขึ้นบนหน้าผาก นะครับผมไม่ว่าบางคนจะมีนะครับเขาเรียกยันครับครูบาอาจารย์ส่งยันมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นยันก่อเพชร นะครับยันนะครับปูเสือปูสิงห์ นะครับยันเก้ายอดนะครับครูบาอาจารย์นะเรายกมือไหว้ก่อนนะก่อนพูดนะครูบาอาจารย์เราเคารพที่สุดนะ เราผมสำหรับสายลายมือกบาทนะเคารพที่สุดบอกไว้ก่อนถ้าไม่ใช่สายลายมือกบาทไม่เคารพก็เรื่องของท่าน เพราะว่าท่านไม่ได้เจอไม่ผิดครับ ก็คนมันไม่เจอ นะครับผมคนไม่เจอไม่เห็นไม่รู้ มันจะเชื่อได้ยังไงครับท่าน มันจะเอาตรงไหนมาเชื่อก็มันไม่เห็นนะครับผมมันต้องเจอกันบ่อยๆอย่างเช่นอะไรครับดึงขาบ้าง นอนนอนอยู่โดนดีดกระเด็นไปบ้าง นะครับผมโดนผีอำบ้าง นะครับผมอยู่ดีๆเดินเป็นทรงเจ้าเข้าทรงทรงเจ้าใครบอกไอ้นี่เลอะเทอะแล้ว ผีเข้าแล้วเลอะเทอะเลอะเทอะเลอะเลือน ครับผมโอ้โห ยังไม่เคยโดนเข้าไม่รู้ โอ้โห แต่ละตัวนี่กระโดดเป็นลิงเข้าเลยนะครับผมตีลังกากันปับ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  นะครับผมปึ๊กปั๊บเลยนะครับผมถ้าคนไม่เจอมันไม่เชื่อไง นะครับผมมันต้องเจอก่อนขอให้เองเจอ ก็ไม่เชื่อนะครับผมแต่ว่าฟังดวงอย่างนี้มันเจอมันเชื่อกันอยู่แล้ว นะครับผมเส้นวิ่งมาจบท่านจะมี sixth sense สัมผัสพิเศษ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ดวงงูทองคำก็คือรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ท่านจะเห็นภาพแวบๆนะครับผมดวงตาของท่านจะเหมือนนะครับผมในลักษณะเป็นดวงแก้วลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลงมันเป็นอะไรวะข้าพเจ้าต้องไปหาหมอแล้วแหละนะครับตาข้าพเจ้าใช้สายตาเยอะเกินไปหรือเปล่า นะครับผมมันลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลงนับเห็นภาพแวบๆเห็นคนยืนอยู่ ผมยาวสลวยสีดำไม่ยอมสักผม แต่งตัวมีลักษณะใส่ชุดดำ นะผมใส่ชุดขาดขาดลื่นลื่นล่อนล่อน ลักษณะอ้วนท้วมเฮ้ย นั่นมันผีคุณใสแล้วนะผม มันดันไปเห็นเนี่ย นะผมไอ้คนลายมือกากบาทเอ้ยเอ็งดันไปเห็นเองเอ็งช่วยไม่ได้นะโว้ย นะผมเอ็งดันไปเห็นเองแล้วเอ็งเห็นแล้วเป็นยังไง ตกใจเฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะ นั่นมันตัวอะไรวะ โอ้ ดันไปทัก อ้าว มันไม่ไปเกาะไอ้คนนั้นแล้วมันมาเกาะเราแทน นะครับผมมันคืออะไรครับ น้ำมันพาย นะครับผมไอ้คนชอบมีน้ำมันพายไอ้ไอ้พวกไอ้พวกเจ้าชู้ไอ้พวกเจ้าชู้ไอ้พวก มากเมียมากเมียนะมันจะน้ำมันพายเยอะมากผัวขออนุญาตใช้คำนี้นะมากผัวมากเมีย นะผมมันใช้น้ำมันพาย นะผมมันใช้น้ำมันพายมันก็เห็นไงว่าไอ้คนสายลายมือกระบาดมันเห็นเข้า นะครับมันเห็นเข้าไอ้นี่มีนะมีผีตาม ไอ้นี่มีอะไรครับผมมีน้ำมันพายนะผมแต่ว่าถ้าเป็นสายลายมือกากบาทใหม่ๆจะไม่รู้ไง นะผมแต่ถ้าฟังหมอซันเรื่อยๆท่านจะรู้เอง ท่านจะรู้บอกที่สิ่งที่ท่านเห็น มันไม่ใช่ผีธรรมดา มันเป็นผีปลูกเสกขึ้นมาผีที่เรียกเข้ามามันก็คือผีมาจากน้ำมันพายของมันนี่แหละเพราะไอ้คนเนี้มันเจ้าชู้ นะผมมันชอบเอาของพวกนี้มาติดตัว นะผมสิ่งที่ท่านเห็นไม่แปลกนะท่านจะบอกตาข้าพเจ้าเป็นอะไรเป็นบ้าป่ะเนี่ยเอาถ้าท่านเป็นบ้า นะครับถ้าท่านเป็นบ้านะนะครับสิ่งเหล่านั้นนะครับคือผี นะครับผมแต่ถ้าท่านรู้สึกว่าปกติดี นะครับเห็นแต่ว่ารู้สึกปกติดีท่านกำลังอยู่ใน นะครับเขาเรียกว่ามีฤทธิ์ทางใจ นะครับผมเพราะฉะนั้นแยกแยะให้ดีนะนะครับมีผีเข้าไปรับมากับมีฤทธิ์ทางใจนะครับท่านต้องแยกแยะให้ดีนะและสำหรับกลุ่มของเราหมอซันก็ต้องบอกไว้ก่อน ให้ท่านใช้มีฤทธิ์ทางใจ นะครับก็คือฝึกกรรมฐานนั่นเองนะครับผมของเก่ามันบางทีมันกลับมา มันมามันเป็นตาสัญลักษณ์มันเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาเป็นตาจักรนารายณ์ เองมันนะจักรนารายณ์ อย่ามาแบมือให้หมอซันดูนะ นะแบมือให้หมอซันดูบอกไอ้นี่จักรนารายณ์ ครับผมอย่ามาแช่งคนมั่วซั่วเนาะอย่ามาแช่งอาจารย์นะเว้ย ครับผมบอกอาจารย์ถึงขั้นนั้นเลยเออแช่งกลับสะท้อนกลับนะเว้ยเออเอ็งอย่ามาแช่งข้านะเว้ยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นจักรนารายณ์ เออเอ็งมันเป็นตาสัญลักษณ์จักรนารายณ์อยู่ใต้นิ้วชี้ตรงเนินพฤหัสบดีนะครับผมจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนินศุกร์บนศุกร์ล่างเนินพฤหัสเอ็งมันจักรนารายณ์ เอ็งไปแช่งผีครับผมแช่งแล้วแช่งมันสู้มันได้หรือเปล่าครับผมนะถ้าแช่งได้สู้ได้เอ็งแช่งมันเลยเอาให้มันตกนรกหมกไหมเอาให้มันเจ็บปวดรวดร้าวนะครับผมเพราะว่าเอ็งมาตามข้านะครับผม แต่ว่าสู้มันไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับทำไมสู้มันไม่ได้ไม่ใช่สู้ไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะ ท่านมีสายท่านเป็นสายลายมือกากบาทท่านไม่ใช่สู้สู้ผีไม่ได้ นะครับผมมาบอกว่าอาจารย์ช่วยปราบผีหน่อยนะครับผมท่านก็ปราบเองดิ ท่านมีกากบาทเอกตรงกลางหัวใจอ่ะ เออ ท่านมีกากบาทเอกตรงกลางหัวใจท่านปราบเองไม่ได้โอ้เสียชื่อ เอฟ ซี หมอซันหมดนะครับผมแต่บอกไว้ก่อน ปราบผีท่านเคยเห็นหมอผีคนไหนชนะผีไหม ท่านเคยเห็นไหม ครับผมเห็นอาจารย์ในหนัง แน่ใจนะ อาจารย์ไม่เคยเห็นหมอผีชนะผีสักคน สุดท้ายโดนผีกินหมด นะครับผม ไม่เคยเห็นหมอผีคนไหนชนะผี เออถามหน่อยสิอ่ะท่านรู้ไหม ท่านเคยเห็นหมอผีคนไหนชนะผีไม่มี เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องมาเรียกอาจารย์อาจารย์ซันเจ้าขา ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูมาปราบผีหน่อยอ่ะอาจารย์ไม่ยุ่งนะครับมันยุ่งไม่ได้ทำไมมันยุ่งไม่ได้อ่ะพูดให้ฟัง นะครับผมในเมื่อท่านเป็นดวงงูทองคำเนี่ยท่านต้องรู้ไว้ ท่านเป็นสายลายมือกาบาทเอกท่านอย่าห้าว นะครับห้าวไปสู้กับผีผีหนึ่งเรามองไม่เห็นมัน แต่มันมองเห็นเรา นะครับผมแต่ถ้าท่านจะเห็นมันท่านต้องฝึกกรรมฐานท่านต้องมีวิชาสามนะครับท่านต้องมีตาทิพย์ นะครับผมแต่ว่าตาทิพย์ของท่านน่ะมันเห็นเลือนลางไหมท่านเห็นใสสะอาดเหมือนเป็นผีไหมล่ะแล้วผีมันถอดจิตออกจากร่างอ่ะ นะครับผมท่านเป็นผีเอ้ยไม่ใช่ท่านเป็นผีนะครับผมมันเป็นผีมันเห็นเราด้วยจิตแต่เราอ่ะมีตาเนื้อ เราไม่เห็นมันเพราะสุดท้ายเราปราบมันได้ก็จริงเรียกมันเข้ามาอยู่ตรงมีดแล้วก็ฟันโชกเข้าไปทีนึงแล้วเจือกมันสักทีนึงแล้วก็เรียกมันลงหม้อแล้วก็มัดแล้วก็ใส่แล้วก็ถ่วงน้ำไปเลย อ้าวสุดท้ายเป็นยังไงรู้ไหมครับวันหนึ่งมันต้องถูกปลดปล่อยนะผมท่านรวมมากเข้าๆท่านปราบมากเข้าๆเดี๋ยววันหนึ่งมันจะมาหาท่าน นับตอนตายนี่แหละตอนท่านตายตอนท่านหมดบุญ นะผมและหมอผีตัวคนไหนชนะผีบ้างถามหน่อยสิสุดท้ายผีมันก็มาลุมถึง นะผมและกฎของหมอผีห้ามมีครอบครัว โอ้โหไม่งั้นผีมันมาเล่นงานมันเล่นงานท่านไม่ได้มันไปเล่นงานคนอื่นนะ นะสายลายมือกบาทก็ไม่ได้ต่างกันท่านดวงงูทองคำท่านเข้าใจไหม ท่านน่ะดวงงูทองคำอ่ะท่านเข้าใจไหมท่านเห็นท่านพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะสู้เพราะฉะนั้นถ้ามันมาทำร้ายท่าน ท่านต้องสู้ไหมต้องสู้ นะครับท่านไม่มีสิทธิ์กลัวครับท่านมีอยู่อย่างเดียวสู้ตายมึงเข้ามาสิกูสู้ตายนี่คือสายลายมือกากบาท นะผมแต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านที่ท่านจะสู้ได้ มันไม่ใช่สิทธิ์ของหมอดูที่จะไปสู้ นะผมนะผมท่านจะเอาเงินให้หมอดูหมอดูก็ไม่เอาหรอก นะผมเรื่องอะไรผมจะไปสู้เพราะว่าสุดท้ายมันจะมีศัตรู นะผมเขาไม่เอาศัตรูกันนะครับดวงงูทองคำมันสู้ไม่ได้แล้วมันยิ่งกว่างูอีก มันดุดังเสือ พวกนี้มันมีเข้ามามันดุมากนะครับสิ่งต่างๆไปปราบสัมภเวสีเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลี้ลับเนี่ย มันเด็กๆ นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่มันจะเข้ามาหาสายลายมือกากบาทหรือเรื่องราวต่างๆเนี่ย ที่เข้ามาสำหรับเรื่องราวลี้ลับแล้วมันเป็นเทพเทวดา มันเป็นเปรตเทวดามันถูกจำกัดกฎเกณฑ์เรื่องราวต่างๆโดนกักขังเอาไว้ มันเป็นเรื่องราวต่างๆที่ถูกสะกดด้วยคาถาเวทมนต์ นะผมสิ่งเหล่านั้นเราสู้ไม่ได้ ครับท่านสู้ได้เหรอ ครับสายลายมือท่านสู้ได้คาถาเวทมนต์อย่าผีมันจะพูดยังไงรู้ไหมครับ ผีมันจะบอกว่า มีแค่นี้เหรอ เอ็งมีอาคมแค่นี้เหรอ นะผมแล้วท่านจะร้องจาก ครับร้องจากร้องไงท่านร้องให้หมอซันฟัง จาก นะครับจากเลยร้องจาก นะครับร้องจากสู้มันไม่ได้ นะผีมันจะบอกมีอาคมแค่นี้เหรอ นะผมเพราะว่ามันอะไรมันก็เป็นจอมขมังเวทมาก่อนก่อนที่จะมาเป็นคน นะครับถ้าไม่ถ้าไม่มันไม่เป็นจอมขมังเวทนะ มันไม่เป็นจอมขมังเวทนะมันเป็นผีสัมภเวสีไม่มีฤทธิ์หรอก นะผมแต่นี่มันผีมีฤทธิ์เว้ย นะผมผีมีฤทธิ์ท่านเอาเอา ไหว้อาคมแส้อาคมหรือว่าไม้หวายไปฟาดมันยังฟาดมันไม่โดนเลย นะผมสู้มันได้เหรอ สู้ไม่ได้ นะผมสู้ไม่ได้มันเอามือกดทับสองแขนท่านนะกดลงมา ค่อมตัวท่านนะแล้วกดแล้วก็นั่งหัวเราะท่านสู้มันได้ไหม นะผมเอาอะไรสู้มัน นะผมสู้ได้อยู่อย่างเดียวพุทโธ แล้วก็ถีบกระเด็นออกไปเลย ไม่มีอะไรสู้พระพุทธองค์ได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าอาจารย์มีคนพิมพ์มาหาอาจารย์ อาจารย์ช่วยปราบผีให้หนูหน่อย ปราบไม่ได้ ไม่ใช่กลัวมันนะนะแต่เรื่องพวกนี้เขาไม่ยุ่งกัน มันเป็นกรรมใครกรรมมันคนที่ปราบจะต้องเป็นท่าน นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกรรมของท่านเทวดาจะเข้าข้างท่านทันที นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหมอดูนะผมเข้าไปดวงงูทองคำก็ได้ไม่ต้องหมอดูดวงกากบาท X ตรงกลางหัวใจเข้าไป เห็นคนนี้น่าสงสารโดนผีแกล้ง นะครับผมนะครับงูเข้าไปปราบนะครับผมงูทองคำเนี่ย นะครับผมเทวดาจะไม่ยุ่งกับท่านทันทีเขาเรียกว่าตัด นะครับตัดกัน นะครับผมเทวดาจะไม่ยุ่งต่อให้ท่านมีพระคำข้าวมีพระหางหมากมีครูบาอาจารย์ท่านไม่ยุ่งนะท่านหยุดนะ เองไปยุ่งกับกรรมเขาเองนะ นะครับผมเองต้องสู้ด้วยอาคมของท่านเองนะนะครับแล้วเองมีอาคมแค่ไหน อย่าผีมันจะย้อนถามไง นะครับหมอซันเจอมาแล้ว นะฮะ ผีมันจะย้อนถาม มีอาคมแค่นี้เองเหรอ แม่งช็อกเลยช็อกเลยช็อกเลย <laughs> ยังยังขำตัวเองเลยช็อกเลยผีมันถามมีอาคมแค่นี้เหรอ <laughs> หมอซันยังขำตัวเองเลยเออวะ มีแค่นี้จะไปสู้กับมันได้ไงวะ ก็บอกมันเก่งกว่าเราอีกเออมันเก่งกว่าเราอีกมันมีตบะมาเป็นพันพันปีนะบอกมันเป็นปีศาจนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางท่านจะไปสู้กับมันเหรอ นะผมนะมันลำให้ละท่านดูด้วยนะผมฟังดูแล้วอาจจะเลอะเทอะเลอะเลือนนะแต่ว่าสายลายมือกบาทเราเข้าใจกันนะ นะครับท่านต้องเข้าใจนะ ท่านเป็นสายลายมือกบาทท่านเจอมาแล้วนะท่านจะมาบอกว่าจริงเหรอแล้วฉันเห็นมาท่านบอกจริงไม่จริงจริงอย่าสับสนครับอย่าสับสน มันเจอมาแล้วก็เจอมาแล้วอย่าสับสนเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงงูทองคำไม่ได้ยุ่งกับใครท่านต้องอยู่ให้เป็นแต่ถ้าใครมาทำท่าน ท่านมีอภิสิทธิ์พิเศษที่จะไฟกับมันกลับทันที อย่างเช่นใครส่งคุณไสยมนต์ดำมาท่านไฟเลยนะครับท่านไม่ผิดเทวดาจะรุมช่วยแต่ว่าถ้าท่านไปยุ่งกับเขาไปลดน้ำมนต์ให้เขาไปแก้ให้เขาใช้มีดหมอหรือทำอะไรสักอย่าง นะผมไปปัดให้เขาและมันเข้าตัวท่านเทวดาจะไม่ช่วยท่านเพราะฉะนั้น ท่านจงอยู่ให้เป็นนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อย่าไปช่วยใคร ช่วยตัวเองสู้กับมัน และต้องบอกคนนั้น นะครับเองต้องสู้ด้วยตัวเอง นะครับสู้กับมันดินะครับครูบาอาจารย์ทิ้งวัตถุมงคลเข้ามาเต็มไปหมดก็สวดสู้กับมันสินะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ดีเรายุ่งกับใครไม่ได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ดีครับสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้นะครับผมสำคัญนะครับค่าครูนะนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นค่าครูแล้วก็เหมือนกันนะก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะให้ทิปก็แล้วแต่ท่านนะครับผมนะครับผมมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะนะครับท่านอย่าคิดว่าบอกค่าครูนะหมอดูยาวตังไม่ใช่ นะมันมีค่าครูของมันทุกอย่างท่านรับฟังพวกนี้เรื่องพวกนี้ท่านท่านรู้ก็ถือว่าเป็นครูนะผมหมอซันก็เป็นครูท่านนะครับผมถือว่าเป็นครูแล้วนะผมรับฟังท่านเอาความรู้ตรงนี้ไปก็ถือว่าเป็นครูแล้วนะผมเราไปไปไหนเราก็รักกันนะครูบาอาจารย์เจอกันนะหมอซันเจอท่านถามว่าอ้าวเป็นยังไงทักหมอซันได้เลยนะผมพูดคุยกันสนุกสนานไม่ต้องไปสนใจเรื่องราวอะไรมากมายนะอยู่กันแบบสบายๆนั่งหัวเราะ <laughs> นะผมอย่าไปสนใจเดี๋ยวมันจะทักกลับมา เอ็งมีอาคมแค่นี้หรือยังไงวะ เราจะเราจะหัวเราะ <laughs> เราจะหัวเราะหัวเราะตัวเองนะเออวะเรามีอาคมแค่นี้จะไปสู้อะไรกับมันวะ สู้มันไม่ได้ ครับผมนะผมเพราะฉะนั้นเป็นมิตรกับมันดีกว่านะใช้คาถาเป็นมิตรกับมันให้มันเป็นมิตรเรานะกลายเป็นรักลูกน้องเราก็ได้นะ นะผมคาถาพวกนี้มีนะขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ดีอย่ามีศัตรูเป็นผี ไม่คุ้มหรอกขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ